บทนำ ซอร์ปชันไอโซเทอร์มของน้ำ คือกราฟความสัมพันธ์ระหว่างความชื้นฐานแห้งกับความชื้นสัมพัทธ์สมดุล หรือ Water Activity ของตัวอย่างนั้นๆ โดยถูกนำไปใช้ในการเก็บรักษาอาหารแห้ง ดังนั้นคณะผู้จัดทำจึงมีความสนใจในการศึกษาซอร์ปชันไอโซเทอร์มของน้ำ โดยเลือกใช้ผงมะม่วงเป็นตัวอย่างในการศึกษาครั้งนี้ค่ะ วัตถุประสงค์ เพื่อศึกษากราฟความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณความชื้นฐานแห้งกับความชื้นสัมพัทธ์สมดุล เพื่อหาค่าพารามิเตอร์ของแบบจำลองทางคณิตศาสตร์ที่เหมาะสมกับตัวอย่างที่สุด
ซอร์ปชันไอโซเทอร์มของอาหารมี 2 ลักษณะ คือ Water Absorption Isotherm และ Water Desorption Isotherm รูปแบบของกราฟ ชนิดที่ 1 ลักษณะกราฟเป็นแบบ Langmuir Isotherm พบในสารที่ป้องกันการจับตัวเป็นก้อน เช่น นมผง น้ำ ผลไม้ผง ผงฟู ซิลิคอนไดออกไซด์ ชนิดที่ 2 เป็นลักษณะกราฟแบบ Sigmoidal Shape พบในวัสดุทางการเกษตร เช่น มะเขือม่วงผง แป้งกล้วย ชนิดที่ 3 ลักษณะกราฟแบบ J shape เมื่อความชื้นในสภาพแวดล้อมต่ำ อาหารกลุ่มนี้จะดูดความชื้นได้ช้า แต่เมื่อความชื้นสูงถึงค่าหนึ่ง จะสามารถดูดความชื้นเพิ่มขึ้นได้อย่างรวดเร็ว เช่น ผลไม้แช่อิ่มอบแห้ง ลูกกวาด แยม
วัสดุอุปกรณ์การหาความชื้นฐานแห้ง 1. ผงมะม่วง 2. ถ้วยอลูมิเนียม 3. ตู้อบลมร้อน 4. โก่งบด 5. เครื่องชั่งทศนิยม 4 ตำแหน่ง 6. โถดูดความชื้น วิธีหาความชื้นฐานแห้ง 1. อบถ้วยอลูมิเนียมที่อุณหภูมิ 105 องศาเซลเซียส จากนั้นนำออกจากตู้อบปล่อยให้อุณหภูมิลดลงในโถดูดความชื้น และนำไปชั่งในเครื่องชั่งทศนิยม 4 ตำแหน่ง 2. ชั่งตัวอย่าง 3 กรัมใส่ในถ้วยอลูมิเนียม และนำไปอบในตู้อบที่อุณหภูมิ 105 องศาเซลเซียส จากนั้นนำออกจากตู้อบปล่อยให้อุณหภูมิลดลงในโถดูดความชื้น และนำไปชั่งน้ำหนักด้วยเครื่องชั่งทศนิยม 4 ตำแหน่ง 3. ทำซ้ำจนกว่าน้ำหนักที่ทศนิยมตำแหน่งที่ 2 จะคงที่ 4. นำค่าน้ำหนักตัวอย่างก่อนและหลังทำแห้ง เข้าสมการคำนวณหาความชื้นฐานแห้ง โดยความชื้นฐานแห้งจะเท่ากับน้ำหนักก่อนเข้าอบ ลบน้ำหนักหลังเข้าอบ หารด้วยน้ำหนักหลังเข้าอบ คูณด้วย 100 ครับ
วัสดุและอุปกรณ์ซอร์ปชันไอโซเทอร์มของน้ำนะคะ มีผงมะม่วง โกร่งบด ถ้วยพลาสติก เครื่องชั่งความละเอียดทศนิยม 4 ตำแหน่ง ถุงมือ แล้วก็สารละลายอิ่มตัว 7 ระดับค่ะ สารละลายเกลืออิ่มตัวต่างกัน 7 ระดับ มีค่าความชื้นสัมพัทธ์สมดุลดังตารางนี้ค่ะ ซอร์ปชันไอโซเทอร์มของน้ำ วิธีทำนะคะก็คือนำตัวอย่างมาชั่ง 3 กรัมนะคะ แล้วก็ใส่ในถ้วยพลาสติกทั้งหมด 21 ใบนำตัวอย่างที่ชั่งแล้วนะคะมาวางในสารละลายอิ่มตัวต่างกัน 7 ระดับนะคะ ที่อุณหภูมิห้องเป็นเวลา 2 อาทิตย์ค่ะ แบบจำลองคณิตศาสตร์ sorption isotherm นะคะ มีโมเดลทั้งหมด 5 โมเดลค่ะ ดังตาราง การหาค่าคงที่ A B และ C ในแต่ละสมการนะคะ เราจะใช้ Solver ของโปรแกรม Microsoft Excel ค่ะ โดยการเลือกใช้รูปแบบสมการนั้นนะคะ จะดูที่ค่า r กำลังสองค่ะ แล้วก็ค่า Standard Error of Estimate ค่ะ หรือว่าค่า SEE ที่คำนวณจากสมการ 1 2 และ 3 ในสไลด์นี้ค่ะ ความชื้นเริ่มต้นนะคะ เท่ากับ 4.01 Solid Mass นะคะ เราจะสามารถหาได้จากการนำน้ำหนักเริ่มต้นนะคะ มาคูณด้วย 1 ลบความชื้นฐานแห้งตอนเริ่มต้นค่ะ
โมเดลเฮนเดอร์สันจะได้ลักษณะกราฟแบบนี้ครับ และได้ค่าคงที่ที่คำนวณจาก Excel ตามตารางนี้เลยครับ โมเดลเฮนเดอร์สันมีสมการ Water Activity ดังนี้ครับ ต่อไปเป็นโมเดล Modified Henderson นะครับ จะได้ลักษณะกราฟดังนี้ครับ ค่าคงที่ที่ได้จากการคำนวณจาก Excel ตามตารางนี้เลยครับ โมเดล Modified Henderson จะมีสมการ Water Activity ดังนี้ครับ ต่อไปเป็นโมเดล Modified Chung Frost ครับ จะได้ลักษณะกราฟแบบนี้ครับ และได้ค่าคงที่ที่คำนวณจาก Excel ตามตารางนี้เลยครับ โมเดล Modified Chung Frost มีสมการ Water Activity ดังนี้ครับ ต่อไปเป็นโมเดล Halsey นะครับ จะได้ลักษณะกราฟแบบนี้ครับ และมีค่าคงที่ที่คำนวณจาก Excel ตามตารางนี้เลยครับ โมเดล Halsey มีสมการ Water Activity ดังนี้ครับ ต่อไปเป็นโมเดล Modified Halsey นะครับ จะได้ลักษณะกราฟแบบนี้ครับ และมีค่าคงที่ที่คำนวณจาก Excel ตามตารางนี้เลยครับ โมเดล Modified Halsey มีสมการ Water Activity ดังนี้ครับ
สรุปผลการทดลอง และนี่ก็คือกราฟแสดงความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณความชื้นฐานแห้งกับความชื้นสัมพัทธ์สมดุลค่ะ โดยกราฟจะเห็นว่าเมื่อปริมาณความชื้นเพิ่มขึ้น ความชื้นสัมพัทธ์สมดุลของผงมะม่วงจะมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น และเลือกใช้แบบจำลองทางคณิตศาสตร์ของ Sorption Isotherm โดยใช้โมเดลของ Modified Chun-Frost โดยเลือกใช้รูปแบบสมการจากค่า r กำลังสองหรือว่าโมเดลไหนค่า r กำลังสองเข้าใกล้1มากที่สุดค่ะ และนำค่า T A B C ไปแทนในสมการจะได้ดังนี้ค่ะ